เลือก True Move H 4G Plus แบบเติมเงิน พร้อมเครือข่าย Wi-Fi ที่ครอบคลุม
สนุกได้มากกว่าเดิม กับสถาบันการศึกษากว่า 11,000 จุด ห้างสรรพสินค้ากว่า 14,000 จุด สนามบินและสถานีขนส่งมวลชนกว่า 3,000 จุด7-Eleven กว่า 9,100 จุด ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนก็สะดวกกับ WiFi กว่า 100,000 จุดที่ครอบคลุมทั่วไทยจาก True Move H
โอ้โห WiFi ฟรี เติมเงินด้วยครับ เอ้าทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
เฉพาะลูกค้า True Move H เท่านั้น
งั้นย้ายค่ายเลย
ง่ายๆ แค่เติมเงินก็ได้ WiFi ฟรีไม่อั้นทุกเดือนตลอดปี ลูกค้า True Move H สมัครดอกจัน 888 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยมโทรออก แล้วเติมเงินให้ครบ ก็สนุกกับ WiFi ฟรีไม่อั้นทุกเดือนตลอดปีถึง 31 ธันวาคมนี้ มาเป็นครอบครัว True Move H 4G Plus เครือข่ายยอดนิยมอันดับหนึ่งที่คนไทยมั่นใจเลือกใช้